สวัสดีค่ะกับหมอบี Channel Healing Your Heart by Queen Bee ขอบคุณขอบคุณสวัสดีกับลูกๆทุกคนที่เข้ามารับชมในวิดีโอนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ <laughs> ไม่ใช่เหตุบึงเอิญไม่ใช่เหตุบังเอิญที่ดึงดูดเข้ามาพบวิดีโอนี้นะคะ วันนี้ก็มาในคนที่อยู่ไกลอยากส่งข้อความอะไรถึงคุณนะคะ อาจจะเป็นวิดีโอไม่ยาวมากเนาะเพราะแม่หมอมีเวลาจำกัดนะคะ ก็มาขอส่งพลังงานดีๆ ให้กับลูกๆทุกคนนะคะทำจิตใจให้สบายแล้วก็ฟังการทำนายไพ่ยิปซีทารอตด้วย ความสุขนะคะ เหมือนกับดูหนังดูละคร เอาฟังเป็น แรงบันดาลใจนะคะ เพื่อให้เรามีกำลังใจ เข้มแข็งแล้วก็มีความสุขเพื่อ สร้างพลังงานบวกๆให้กับตัวเอง แต่อย่าเอาไปตัดสินใจว่ามันเป็นจริงเป็นจังไปทุกเรื่องนะคะ บางครั้งอาจจะตรง บางครั้งอาจจะไม่ตรง เพราะเป็นการทำนายดวงด้วยพลังงานรวมนะคะ บางเรื่องอาจใช่ของเรา บางเรื่องอาจจะไม่ใช่ของเรา แต่ถ้าเป็นพลังงานดีๆ ก็รับไว้เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีกับตัวเรานั่นเอง แม่หมอก็จะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ The Light Seed Tarot นะคะ เพื่อที่จะเป็นการทำนายพลังงานแล้วก็ข้อความต่างๆที่ไพ่จะสื่อสารออกมานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสำรับก็จะเป็นเมสเซจจากคนทางไกลคนนั้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะอุ๊ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่นะคะ ขอดูพลังงานของผู้ที่เข้ามารับชมก่อนนะคะว่าพลังงานของผู้ที่เข้ามารับชมในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะ สัก3ใบนะคะ ว่าจะตรงว่าจะใช่ไหมนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพแห่งคุ้มครองครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาในตัวของผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ จงอนุญาตให้แม่หมอเสี่ยงทายด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ขอไพ่ปลดบอกออกมาให้ใช่ให้ชัดเจนนะคะ ใบแรกพลังงานของผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็เอท หนึ่งดาบนะคะ Eight of Swords นะคะ แล้วก็ Hangman นะคะ ก็คือเป็นคนคิดมาก แต่คิดแล้วได้เงินนะคะ8เหรียญนะคะ เป็นคนที่พลังงาน ของผู้ที่เข้ามาชมก็คือเป็นคนที่ มีความเฉลียวฉลาดนะคะ เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ แต่คิดมากคิดเยอะนี้ก็ ทำให้ได้เงินได้ทองได้ไอเดียได้ประสบการณ์ เป็นคนที่อยู่กับตัวเองชอบอยู่เหมือนเป็นโลกส่วนตัว introvert นะคะก็คือมี mindset ที่สะสมประสบการณ์มามากนะคะ อาจจะมีปมด้อยอาจจะมีเรื่องที่จะต้องคิด อยู่ตลอดเวลานะคะอาจจะเป็นคนที่นอนหลับยากนะคะ คิดมากเซนซิทีฟ แต่ว่าเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็คนทำงานเก่งมี ความสามารถหลายด้านนะคะ ไม่เคยขาดเงินนะไม่เคยตกงานไม่เคยขาดเงินแล้วก็เก่งนะแต่ว่าความเก่งที่มีอยู่ก็ไม่ค่อยจะบอกใครนะส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้เงียบๆกับตัวเองแล้วก็เรียนรู้แล้วก็สะสมประสบการณ์แล้วก็ มีความสุขมี ความภาคภูมิใจในตัวเอง อยู่ในตัวเองมากๆนะคะภูมิใจในความที่ตัวเองผ่าน ทุกประสบการณ์ ทำได้ดีแม้มันจะยากจะลำบากแต่ทำได้ดีทุกเรื่องนะคะก็คือรวมแล้วก็คือเป็นคนที่ฉลาดเก่งนะคะแก้ไขปัญหาเก่งแต่ก็อาจจะมีสุขภาพที่เหนื่อยล้านิดนึงเพราะว่า ทำอะไรหลายอย่างนะคะชอบทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันแล้วก็โปรเจกต์เยอะ mindset พรั่งพรูความคิด มันไหลมาเรื่อยแล้วก็ทำไม่ทันแต่ก็ อยากจะทำไปทุกเรื่องแล้วก็เลยรู้สึกอาจจะ นอนไม่ค่อยหลับนะคะเวลานอนก็คิดเรื่องงานคิดเรื่องนั่นเรื่องนี้อยากทำโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ยก็หมอคิดถ้าจะให้แม่หมอเตือนนะในพลังงานก็คือให้ เรียนรู้ที่จะ ปล่อยวางบ้างนะคะก็คือ ค่อยๆทำไปในสิ่งที่ ถ้ามันมีโปรเจกต์หรือมีความคิดขึ้นมาเยอะนะคะก็ให้เขียนลงในกระดาษแล้วก็ว่ามันมีกี่อย่างที่เราอยากทำแล้วก็เลือกเอาที่มันสำคัญที่สุดแล้วก็ได้ผลลัพธ์ได้เงินได้ค่าตอบแทนมากที่สุดแล้วก็ไล่ลงมานะคะแล้วก็ค่อยๆทยอยทำไปอย่า โหมกระหน่ำที่อยากจะสำเร็จทุกอย่างพร้อมๆกันเพราะว่าถ้าเราทำอะไรหลายอย่างพร้อมๆกันมันจะ ไม่ได้ดีนะคะแล้วเราก็จะเหนื่อยแล้วเราก็จะหมดแรงหมดพลังเนาะนี่คือพลังงานของผู้ที่เข้ามารับชมถ้าตรงถ้าใช่เราก็ไปกันเลยนะคะคนที่อยู่ไกลอยากส่งข้อความอะไรถึงคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดู ลักษณะนะคะลักษณะของ คนที่เรา จะดูเขามาส่งข้อความให้เราว่าใช่ตรงไหมนะคะขอดูลักษณะเขา2ใบนะคะ ลักษณะของเขานะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอขยับไพ่นิดนึงนะคะ ตกกล้องไหม ลักษณะของเขา The Mag อะไรล่วงลงมาก่อนเมื่อกี้ The Magician นะคะ แล้วก็ Page of Cup นะคะ เขาเป็นลักษณะของเขาเป็นคนที่ช่างฝันนะคะ เป็นนักรักนะ เป็นคนที่ เงียบๆนะคะ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกแต่เป็นนักรัก แต่ว่าไม่ค่อย พูดออกมาตรงๆว่ารักว่าชอบนะคะ จะ ชอบเหมือนกับว่า กุ้มกิ่ม แอบรัก แต่ว่า ก็ไม่ค่อยจะกล้าแสดงออกเท่าไหร่นะคะ แต่ในตัวเขาจะเป็นคนที่ ลุ่มหลงในเรื่องความรักมากๆนะคะ เขาอาจจะแอบรัก ลูกๆนะคะที่เข้ามารับชมก็ได้นะคะ แต่เขาก็ค่อนข้างมี The Magician ขึ้น ก็ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นิดนึง แล้วก็มีทริคนะคะ มีอะไรนะ เขารู้ว่าจะเข้า มีกลอุบายคล้ายๆมีกลอุบาย ถ้ารวมกันแล้วนะ ก็เป็นนักรักที่เหมือนกับว่า เจ้าชู้นิดนึงนะ กุ้มกลิ่ม มีเสน่ห์ แล้วก็ ผู้คน พบเห็นก็หลงไหลในเสน่ห์เขานะ ค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์ ยิ้มเก่ง แต่ก็ไม่พูดมากนะ เป็นคนถ้าเป็นคนพูดเยอะพูดไม่หยุดอะไรเงี้ย ก็น่าจะไม่ใช่ แต่คนเนี้ยจะเป็นคนที่แบบพูดน้อย เงียบๆ แต่กุ้มกลิ่มนะ เจ้าชู้ เงียบๆ อะไรประมาณนี้นะคะ อายุอาจจะ ต่างกันนะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าลูกๆที่เข้ามารับชม หรือ ลูกๆอาจจะอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ ผิวพรรณ อาจจะเป็นคนผิวสองสีนะคะ ไม่ถึงกับดำ แต่ก็ไม่ถึงกับขาวนะคะ รูปร่างสันทัดนะไม่อ้วนไม่ผอม ถ้าอวบๆก็อาจจะได้อยู่ แต่ว่าไม่อ้วนมากนะคะ รูปร่างสันทัดนะคะ มีความ ฉลาดแล้วก็มีเซนส์สัมผัสแรงนะคะ สามารถเป็นหมอดูเป็น หรือชอบดูดวง ชอบมูเตลูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเขาเชื่อในทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในตอนนี้ เขาเป็นเช่นไรนะคะ ตอนนี้ ตัวเขาอะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะว่า ตัวเขาเป็นเช่นไรก่อนที่จะไปดูข้อความจากเขานะ ดูเรื่องราว ดูความรู้สึกเขาที่ คิดถึง นึกถึงเรานะคะ นึกถึงผู้ที่เข้ามารับชมนะ ว้าว ขออีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ตกกล้อง เรามาดูว่า ความรู้สึกของเขานะ ที่ คิดนึกถึงตัวลูกๆที่เข้ามารับชมนะคะ มี8ไม้ มี10เหรียญ แล้วมี The Star แล้วก็มี The Moon แล้วก็9ถ้วยนะคะ ความรู้สึกของเขาที่ คิดกับลูกๆก็ ค่อนข้างจริงจังนะคะ ค่อนข้างจริงจัง แล้วก็ รู้สึกมีความสุขเมื่อเวลาพบเจอกับลูกๆนะคะ เขารู้สึกว่ามีความสุขเวลาพบเจอกัน เขามองเราให้เกียรติเราแล้วก็ ชื่นชมเรานะคะ ว่าเราเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ เขาค่อนข้างชื่นชมเราเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุข ที่ได้พบเจอแล้วก็ ชื่นชมในตัวเรามากๆนะ ในยามที่ไม่ได้เจอเขาก็ จะคิดถึงนะ กลางคืนเนี่ยจะถ้าตื่นมานอนไม่หลับก็จะคิดถึงความสุข คิดถึง คำพูด คิดถึงกิริยาในตัวของลูกๆ เขารู้สึกว่าเวลาเขาพบเจอแล้วเขามีความสุข นะ มีความสุข ไม่ใช่แค่มีความสุข แต่รู้สึกว่ามันอบอุ่น มัน มี ความพร้อมอยู่ในตัวของลูกๆ ทำให้เขารู้สึกว่า ถ้า เวลาไม่ได้เจอกันเนี่ย ก็จะคิดถึงในวันที่เคยพบเจอกัน ได้พูดคุยกัน ได้ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ ถ้าเคยพบเจอกันแล้ว แต่ถ้ายังไม่เคยพบเจอกันก็จะคิดถึงในคำพูดในความ ตัวของลูกๆเนี่ยก็จะมีทั้งมุมจริงจังในการทำงานในมุมของเป็นผู้ใหญ่นะ ค่อนข้างจะเป็นมุมของผู้ใหญ่ในตัวของลูกๆคือจะไม่ใช่เป็นคนขี้เล่นมาก ก็มี9ถ้วยก็อาจจะมีมุม เล่นนิดนึง อ้อนบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยแต่จะไม่เยอะมากส่วนใหญ่จะเป็น มุมของผู้ใหญ่เป็นมุมเป็นอะไรนะพลังงานของมัสลีนก็คือพลังงานฮอร์โมนของผู้ชายเยอะนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายลูกที่เข้ามาชมจะเป็นคนที่มีพลังงานของมัสลีนมากกว่า ฮอร์โมนผู้หญิงนะคะก็คือจะเข้มแข็งนะคะไม่ค่อยมีมุมอ่อนหวานเท่าไหร่แต่ก็เป็น อะไรที่ทำให้เขาจดจำแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจนะดูแล้วเขาภาคภูมิใจในตัวของลูกๆมากแล้วก็มีความคิดถึงนะอยู่ห่างไกลกันก็จะมีความคิดถึงตื่นมาก็จะนึกถึงนะคิดถึงวันที่เคย ได้พูดคุยแล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันเคยไปเที่ยวเคยไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยนะเขา ให้เกียรตินะในความรู้สึกของเขาให้เกียรติลูกๆมากเลยแล้วรู้สึกว่า ชอบนะชอบแล้วก็อยากได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ระหว่างเรื่องราวความรักของลูกๆกับเขา สามดาบเนี่ยมันจะออกมาตั้งแต่ใบแรกแล้ว แต่แม่ไม่ได้ให้มันออกเนาะ มันก็โดดออกมานะพอพูดถึงเรื่องราวความรักนะเรื่องราวความรัก ว่าเป็นเช่นไรนะ เรื่องราวความรักของลูกๆกับเขาเป็นเช่นไรนะคะขอ5ใบ ว้าว มีสามดาบขึ้นมาเนาะมันมีความเจ็บปวดนะ แต่ในความเจ็บปวดนั้นมันก็มีความสุขรวมอยู่ด้วยก็คือทั้ง มีความเจ็บปวดแล้วก็มีความสุขไปพร้อมๆกันนะคะมีสามเหรียญขึ้นมี Temperance นะคะแล้วก็มี Lover The Lover ขึ้นนั่นหมายความว่า หัวใจอะ ตรงกันนะคะหัวใจตรงกันแต่มันมีอุปสรรคนะคะมีความห่างไกลเนาะ ก็คือ คนที่อยู่ไกลอยากส่งข้อความอะไรถึงคุณก็ ใช่ ตรงข้อตรง Random นะคะคือ เขา รู้สึก เจ็บปวดนะในเวลาที่อยู่ไกลกันใช่ไหมคะอยู่ไกลกัน แล้วก็ แต่เขาก็ มีความสุขที่ได้รักนะ อาจจะมี ข้อแม้ในความรักนี้นะ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุใดนะแต่ละคนอาจจะมี ข้อแม้แตกต่างกันไปอาจจะยังไม่สามารถที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ทั้งที่สร้างฝันแล้วก็มีความสุขมากแล้วอนาคตก็10เหรียญที่นี่แล้วก็10ถ้วยที่นี่นั่นหมายความว่าได้วางแผนชีวิต หรือวางเป้าหมายไว้ว่าวันหนึ่งจะได้อยู่ร่วมกันแล้วก็สร้างครอบครัวที่มีความสุขร่วมกันแต่ตอนนี้มันอยู่ไกลกันก็จะมีความคิดถึงนะ ดูแล้วสามดาบอันนี้ไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสามดาบอันนี้น่าจะเป็นความที่อยู่ห่างไกลกันแล้วก็คิดถึงกันมากนะจึงทำให้รู้สึกทรมานนะ สามเหรียญ สามดาบ10ถ้วย3เหรียญแล้วก็ Temperance ก็คือตอนนี้ก็กำลังสะสมนะสะสม อะไรนะ เส้นทาง อาจจะกำลังเก็บเงินเก็บทองนะ ทั้งสองนะคะก็คือ กำลังพุ่งเป้าหมายไปในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเก็บเงินเก็บทองเพื่ออนาคตนะคะใจทั้งสองอยู่ คู่กันนะคะถึงจะห่างไกลกันแต่ว่า จิตใจผูกพันแล้วก็อยู่เคียงคู่กันนะคะตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างทางที่ กำลังเก็บเงินเก็บทองหรือ ต่างคนอาจจะมีหน้าที่ต้องอยู่ห่างไกลกันไปก่อนมี Temperance ขึ้นตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องกลัวนะคะเมื่อถึงเวลา ที่สมควรนะคะก็จะได้ คู่ครองแล้วก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะเพราะมีทั้ง10เหรียญ10ถ้วย3ดาบ The Star 8เหรียญนะคะก็อาจจะมี ความเหงาความว้าเหว่ความคิดถึงเพราะมีความห่างไกลหรือมีข้อแม้ในความรักอะไรบางอย่างสำหรับแต่ละคนก็แตกต่างกันไปแต่ว่าสุดท้ายก็จะได้คู่ครองกันนะคะจะได้ อยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็มีความสุขนะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะว้าวดีจังเลยนะคะเดี๋ยวทีนี้แม่หมออันนี้คือเรื่องราวของความรักก็คือ ดีมากนะคะ ดีมาก ปัญหาก็มีอยู่ที่ว่า ตอนนี้ยังมี ความห่างไกลหรือมีข้อแม้อยู่ แต่อนาคตจะได้อยู่คู่ครองกันแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็ชื่นชมเรานะ ไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในไพ่ ของวันนี้นะงั้นเดี๋ยวเรามาเปิด ข้อความเลยที่เขาอยากส่งถึงลูกๆนะคะ ว่าเขาอยากส่งข้อความอะไรถึงลูกๆบ้างนะคะ ข้อความใบแรกนะคะทำไมเป็นอย่างเงี้ยข้อความ <laughs> เดี๋ยวอ่านทีเดียวเนาะเดี๋ยวเปิดให้10ใบเลยเนาะ เปิดให้10ใบนะคะ 4ใบ เดี๋ยวอ่านทีเดียวนะคะ เปิดข้อความของเขา ดูว่าเขาอยากส่งข้อความอะไรถึงบ้างนะคะ แม่หมอไม่ค่อยได้อ่านไพ่มือก็จะติดติดขัดขัดเลยเนาะ ขออีก2ใบนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อความกันว่าจะ make sense ไหม นะคะ ตกล่องไหม ตกล่องนิดนึงเนาะ ข้อความแรกนะ คุณเกลียดฉันไหม ไม่รู้ทำไม <laughs> ทำไมเขาถามว่าคุณเกลียดฉันไหม ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ฉันคิดว่าไม่ควรทำอย่างนั้น อ๋อ ที่สามดาบขึ้นก็คือว่า มีประเด็นกันเหรอคะ อ๋อ ไพ่ขึ้นไม่น่ามีประเด็นเนาะ ฉันพบเศษเสี้ยวของคุณในทุกเพลงที่ฉันฟัง ฉันหวังว่าชีวิตจะมีปุ่มย้อนเวลา สิ่งที่เศร้าที่สุด ที่ฉันเคยทำคือการเดินจากคุณไปทั้งๆที่ยังรักคุณ ว้าว การสูญเสียความสัมพันธ์จะเจ็บปวด แต่การสูญเสียตัวเองจากความสัมพันธ์จะเจ็บปวดยาวนานกว่า โปรดอย่าตัดสินการกระทำของฉันโดยไม่เข้าใจเหตุผลของฉัน ฉันแอบชื่นชมคุณอยู่นะ ฉันหวังว่าจะเอาคำพูดของฉันกลับคืนได้ ที่รักแค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน ว้าว อุ้ย อะไรเนี่ย สรุปว่าห่างไกลกัน มีประเด็นกัน ใช่ไหมคะ มีประเด็นกัน แล้วก็เขาขอโทษนะ เขามีความเสียใจ เขามีรู้สึกผิดนะ ในสิ่งที่เขาทำลงไป แล้วก็คิดถึง ยังรักเราอยู่ คิดถึงนะ แต่เขาก็เหมือนกับไม่สามารถทำอะไรได้เนาะ ว้าว แล้วหมอจะพูดยังไงดีล่ะอย่างนี้ อ๋อ ที่เขาเสียใจ เพราะว่าลูกๆเนี่ยคือคนที่ดีที่สุดนะ ในข้อความของเขา แต่เขาก็ได้ทำ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอะ่ะ คือเขาทำผิดนะคะ แล้วเขาก็สูญเสียเราไป หรือมีการแยกห่างจากกันไป แต่เขาก็รู้สึกตัวนะ ถ้าสมมุติว่าแยกย้ายกันไปแล้ว ไม่ได้คบกันแล้วอะไรเงี้ย ก็คือเขาก็คิดถึงความดีของลูกๆ แล้วก็สำนึกผิดนะคะ แต่ถ้ายังติดต่อกันอยู่นะ มีทะเลาะกันง้องแง้งอะไรเงี้ย ก็เขาก็คิดดี เขาก็รู้ตัวว่าเขาผิดนะคะ ก็ให้ลองคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเลิกรากันไปแล้วนะคะ ห่างไกลกันไปแล้ว ไม่ได้ติดต่อกันแล้วอะไรเงี้ย ก็ให้เก็บเป็นความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเราได้มีประสบการณ์แห่งความรักที่ดีต่อกันนะ ก็ชีวิตเราก็ต้องโฟกัสไปข้างหน้านะคะ แม่หมอเปิดเพิ่มให้เนาะว่าไพ่อยากแนะนำอะไร7ถ้วยนะคะไพ่บอกว่าตัวลูกเองเนี่ยมีสิ่งที่ต้องทำเยอะมากนะคะ เพราะเราเป็นคนฉลาดนะคะ มีไหวพริบดี มีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะคะ ให้โฟกัสนะ ให้โฟกัสที่ตัวเอง รักตัวเองนะคะ แล้วก็เข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งเดินหน้าต่อไปกับชีวิตของตัวเอง สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง หาสิ่งที่ตัวเองรักเพื่อเป็น motivate เพื่อเป็นพลังเสริมในการก้าวไปข้างหน้าชีวิตของเรานะคะ ถ้าสมมติว่าความรักมันยากที่จะกลับมาประสานได้แล้ว ก็ให้มันเป็นความรักที่เป็นความสุขอยู่ในใจนะคะ ว่าครั้งหนึ่งได้มีความรักที่งดงาม แล้วก็ให้อภัยต่อกันกับในสิ่งที่ผิดพลาดไปนะคะ ทุกคนสามารถตัดสินใจผิดพลาดหรือทำในสิ่งที่ผิดได้ทุกคนนะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขก็คือการให้อภัยนะ ให้อภัยเขา ให้อภัยตัวเองกับในสิ่งที่ผิดพลาด แล้วก็กลับมาโฟกัสกับตัวเอง แล้วถ้าเขาใช่ของเรานะคะ วันหนึ่งมันก็จะได้กลับมาพบเจอกัน แต่ถ้าเขาไม่ใช่ของเรา นั่นหมายความว่าศีลไม่เสมอกัน ก็คือพลังงานไม่ตรงกัน ก็จะถูกแยกออกไปจากกันนะคะ judgment นะคะ ก็ใช่อย่างที่แม่หมอบอกก็คือว่าถ้าเขาใช่ของเรานะคะ วันหนึ่งเมื่อภารกิจสิ่งที่ต้องชดใช้นะคะ ในการกระทำของเขา แล้วถ้ามันเขาใช่ของเราวันหนึ่งเขาก็จะได้เป็นของเรานะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดมันเลิกลากันไปแล้วนะ ในกรณีของคนที่เลิกลากันไปแล้ว ก็ขอให้กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็ forward เป้าหมายตัวเองนะคะ เดินไปข้างหน้าของเป้าหมายตัวเอง ถ้าเขาใช่ของเราวันหนึ่งเขาจะกลับมาหาเราเอง อย่าฝักใฝ่เอาพลังจิตใจของเราไปรอคอยเขานะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ยังพูดคุยกันได้ ยังที่จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ ยังพูดคุยยังติดต่อกัน สามารถเจอกันได้ ก็เราอาจจะลดอีโก้นะ ติดต่อเขาไปดูก็ได้นะคะ เพราะว่าทางคำข้อความของเขาก็คือเหมือนกับว่าเขาสำนึกผิดนะ แล้วเขาก็ยังรักแล้วก็ชื่นชมเราอยู่ ก็อาจจะได้พูดคุยแล้วก็ลงตัวกันมากขึ้นนะคะ หรือสำหรับคนที่แม่หมอดูตอนแรกก็คือเขาชื่นชมเรามาก บางทีมันก็อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกขัดแย้งกัน แต่ในใจก็คือต่างคนต่างรักแล้วก็คิดถึงกันนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอในวันนี้จะทำให้ลูกๆได้พลังงานกำลังใจแล้วก็ได้ความรู้สึกดีๆ เพื่อมีความ เพื่อสร้างพลังงานให้กับตัวเอง แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยความสุขนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยตัวเราต้องรักตัวเอง แล้วก็หาสิ่งที่ตัวเองรักให้พบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีตาร์เขียนหนังสือ ร้องเพลง เล่นกีฬา ออกกำลังกาย เล่นโยคะทำสมาธินะคะ สิ่งไหนก็ได้ที่เราใช้เวลาอยู่กับลมหายใจของเราตัวเองได้มากที่สุด เราก็จะตื่นรู้แล้วก็จะมีพลังบวกนะมากที่สุดเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อประสบความสำเร็จในชีวิตของเรานะคะ ความรักก็สำคัญ ซึ่งเป็นกำลังใจเป็นส่วนประกอบให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า แต่จริงๆแล้วสิ่งสำคัญก็คือตัวเราเท่านั้นที่จะทำให้ตัวเราสำเร็จนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ รักและห่วงใยเสมอทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ